สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กะมาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ช่องสาวปอห้วยยางเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะว่าสิไปตลาดพี่น้องจักสิได้หยังแหละ รู้สึกว่าหิวแห้งก็บ่มีสังกินเนาะแต่ละมื้อก็ได้ บางทีก็ต้มมาม่าบางมื้อบางทีก็บ่ได้กินมื้อนี้ก็เลยสิไปเลาะตลาดเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะให้กินก็สิไปกับสาวบิวคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิพากันไปเลาะเบิ่ง ไปตลาดหลักสามนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปใส่ไกลดอกเนาะเฮาก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิได้อิหยังมื้อนี้สิมีอิหยังให้เฮากินแหน่เนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตลาดหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้อง คนก็ค่อนข้างอัน ตอนเช้าๆคนก็สิหลายๆหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง
แม่เขาจะลาวเบิ้ลหาพวกตะวันชื่อแล้วเขา
บริเวณแถวนี้จะเป็นเนื้อเนาะ ขายเนื้องัวเนื้อหมูพี่น้อง ใส่
อันนี้โลเท่าไหร่ ปลาหมึก
มากับ สาวบิวเนาะพี่น้อง
โลสแปด
จักเพิ่นสิเอาหยังเนาะ ซื้อ เอาปลาทู
อันละพันเลย
เขาก็ซื้อเอาปลา ทูเนาะพี่น้อง ซื้อเอาปลาทู โลสิบห้าพันกีบ อืมหน่อไม้ ไอ้น่าจะเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ มีแต่ผักเนาะพี่น้อง คนก็บ่หลายดอกเนาะพี่น้อง ข่อยได้ปลาทูแล้ว
นับมือแล้วก็ได้เข้าโรงเรียน
ซื้อเอาหยัง
สลัด ไอ้เกิดอีแตกเขาด้วย
หลบไปเรื่อยๆพี่น้องกับสาวบิวเนาะ
สบายดีพี่น้อง ไปซื้ออันไปซื้อเสือ
มาเบิ่งเสืออืมเกิบน้อยๆไปตะแพงอะไร หน้าแคนอยู่เทิงค่ะตอนเล่นค่ะ
เอองามเลย
เด็กน้อยฮะก็เกิด
มันปันอย่างเลย งามมาเลย
นี่น่าอยากได้ส่ง
สูงอันนี้นี่ อุ้ยอีกตัวน้อยๆหนึ่ง บ่ได้เห็นตัวนี้ ตัวใดตัวนั้น ผมก็อยากได้ อืมแบบใน เอ็กซ์ แอล ก็มี เบอร์ยังเบอร์ L ก็ L
ข่อยบ่ได้นุ่งใด
ค่ะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ตัวงามเนาะ
อันนี้จะเป็นเสื้อที่เขาลิ่นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ล่ะพี่น้องเนาะ ก็งามอยู่เด้อ
เผื่อเอาไปตัดต่อตัดต่อ
นี่สีเหลืองนี่ก็คักนะ เออนี่
แล้วก็มานะคะ
สีนี่แจ่ม
เจ้าเห็ดคือกันบ่
อืม คือกัน
นั่นอะไรกัน
สาวบิวเลือกเสื้อเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เออลาย
แต่บ่ฮู้ราคาเท่าไหร่เนาะ
แมงกะเบือ บ่แพงดอกสิบพัน
เท่าไหร่เอื้อยเนี่ย สองหาพันกีบพี่น้อย หนึ่งร้อยบาทเต็มๆเลย
บ่ฮอดร้อยหรอก
ฮอดบ่
เท่าไรก่อนแล้วว่าเศร้าห้า
งามอยู่ไหน
อืม
นี่สีลุง มีแรงมันแห้งจะเห็นคือบ้านนอกตื่นนะคะ มันไฮโซนะ
<laughs> อ่ามันไฮโซเนี่ยเรา <laughs> เงินบ่ถึงก็บ่ไฮโซแหล้วเนาะ
เอาไปได้บ้าบ้าไฮโซนะ เงินมีกับบ่ฮอดกันและไฮโซก็ได้
<laughs>
ฮอดแต่โลโซก็พอแล้วบ่เอาดอกไฮโซนะ
อ่า
นี่นะงามไปถึงกับส่งลิกิ่งเนาะ
หึ
อืมหูนี่คืองามบ่หรือบ่งาม
นี่ส่งคันค่อยมักค่อยมักเขาตัดขาแบบนี้ นี่ เขาใส่แล้วมันบ่ผุยแห้งหั้นนะ
งานว้าว
เอาแม่ป้อเอาแม่วะ
ว้าว ชื่อสบอกขอบใจเด้อ
<laughs> ตัวบักใหญ่นึง
อันนี้งานดีโดได้มันเป็นผ้าบ่ยืด ขอบใจเด้อที่สปอซื้อให้พี่น้อง
ตัวบักใหญ่นึง
สปอซื้อให้ มีโอกาสก็เอาแล้วบัดนี้
เฮ้ย
เท่าไรก็เอื้อยนี่ฮะ
ทำสิ เพิ่นสิเอาอีหลีบ่นะฮะ คือโตบักใหญ่นะ
หกสิบห้าพัน
หกสิบห้ากับสองร้อย
ย่างแล้วก็เตะขี้ฝุ่นก็โต
เขาบ่มักราคาตึง ได้ส่งอันส่งคาบานนะ <laughs> คาบานทั้งอันนะ กระเป๋าเพิ่นนี่พี่น้องงามงามยังสนใจ แต่ว่ามันแพง คักหนังมันคักคัก
นางด้าน
ฝนตกใส่ก็บ่เปียกหนังมันนี่ <laughs>
เสือไอ้โมเป็นส่งมีเส้นส่งจังเนาะ กำลังเห็นแบบแบบยังไง ระวังมัน
สุดกันเนาะ
ไหน คนโอเคคู่
ตอนนี้เขาก็มาฮอดเพื่อนมาทีมฮอดเลยเนาะพี่น้องกา ได้แคน ปลาทูเนาะ ได้แค่ปลาทู กับ ปิ้งหมูแค่นี้แหละซื้อมากินข้าวเช้าพี่น้อง ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเลยเนาะอันนี้ก็สิเที่ยงเลย ก็ไม่ได้เพียงเบิดเท่านี้พี่น้องแล้วก็แทบ กำยาประพนมเท่านั้น แล้วก็ ซื้อ บัตรเติมเงินเนาะเบิด ไปเลาะตลาดกะบ่มีอันเครื่องของหลายเนาะมีแต่ผัก หญ้าคาคิงแบบของกินของป่าอิหยังกะ บ่มีพี่น้อง ก็บ่มีเนาะ ตลาดมันน้อยมันบ่มีของกินหลาย เลาะแต่เที่ยวกับพี่แต่แบบ ของกินแบบเก่าเดิมๆพี่น้องบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรับเราขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้ามักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปอหยางเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี